ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดเนาะจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2564 นั่นเองก็วันนี้นะครับพี่ต่ายก็จะมา ตัดหญ้าที่นาแล้วก็เอาฮิวมิกสารปรับสภาพดินลดต้นไม้นิดนึงนะครับแล้วก็เสร็จก็น่าจะได้ไปลำปลายมาศนะเพราะว่าแม่แกหยุดขายของแล้วก็ต้องไปขนของขนอะไรออกจากแผงนะครับคนอื่นจะได้มาใช้แผงต่อ ปัญหาหนักไอ้เครื่องคั้นกะทิมันหนัก <laughs> ก็ได้ถ่านมา ไอ้ถ่านตัวนี้พี่ต่ายเห็นมันก้อนมันสวยดีมันอะไรดีก็เลยเดี๋ยวเอามาไว้ใช้ที่นาดีกว่า เพราะว่าเพื่อนมารอบที่แล้วนะครับเขาก็ทิ้งไอ้เตาน้อยไว้ให้เนี่ย ก็เลยเอาถ่านนี้มาไว้ใช้กับเตาน้อยแล้วก็เดี๋ยว ว่างๆก็ จะหาพวกไม้ย่างไม้อะไรมาไว้ มืดนิดนึงนะ เครื่องตัดหญ้า อันนี้เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง สักนิดละ แล้วก็เมื่อวานพี่ต่ายไปไอ้เนี่ย ไอ้ ร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรนะไปได้ไอ้ตัวนี้มาใหม่ ไอ้แว่นตากันสะเก็ดนะครับคือถ้าใส่แว่นกันแดดเฉยๆพี่ต่ายว่ามัน เหมือนไม่น่าจะแข็งแรงพอ แล้วใบเลื่อยเราเปลี่ยนเป็นในตัวนี้ด้วยนี่ อะไรฮิวมิก อันนี้จะเป็นฮิวมิก เอ้ย ไป หญ้ามันก็โตเร็วเร็วนะนี่ อันนี้เราก็เดี๋ยวต้องย้ายพวกอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนั่นน่ะ ย้ายออกแล้วก็ต้องมาตัดไอ้ตรงนี้เราก็เพิ่งตัดไปนี่ ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามพี่ต่ายนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในอยู่ต่างประเทศ ก็ยังตามอยู่ แล้วข้าวเด้อ เนี่ย ไอ้คือมันสูงมันโตเป็นหย่อมๆอ่ะมันไม่เหมือนของชาวบ้านเขา ไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นนาที่ ปรับดินใหม่ ถ้าใครไปดูคลิปพี่ต่ายจากตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะไอ้แนวมันจะอยู่หลังเขตต้นไม้นั่นไปแต่เราขยายเพิ่มมาไง อันนี้ทุเรียนน่าจะ2 เดือนนะครับเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่เริ่มแตกยอดแล้วนะอันนี้เริ่มแตกยอดแล้ว ของพี่ต่ายไม่ได้ฉีดพวกยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าของเดิมเขาจะ ทำรูตรงนี้ทำช่องตรงนี้เพื่อให้น้ำจากนาไหลลงสระนะครับแต่ว่าพี่ต่ายปิดไว้ ไม่ให้น้ำจากนามันไหลลงสระ อันนี้ก็น้องมีอาการใบเหลืองนะครับก็พยายามใช้สารปรับสภาพดิน มาช่วยแล้วก็ ไม่มีแตกยอดแตกกิ่งแตกมาน้อยมาก อันนี้ก็ตอนแรกเหมือนจะตายนะ แต่ก็พยายามแตกยอดเอาชีวิตรอด อันนี้มันเก็บได้หรือยัง เดี๋ยวไปต่ายไปดูด้านหลังนิดนึงกัน เนี่ยดูอะ ไอ้ตรงนี้มันสูงมันโตไปหย่อมๆอ่ะมันไม่เหมือนในที่เดิมฝั่งโน้นในที่เดิมฝั่งโน้นมัน เป็นนั่นเดิมไงข้าวมันก็สูง อันนี้รอยอะไรวะเนี่ย หนูเนี่ย เปิดกาแฟ กาแฟนะ แต่เบียร์แช่อยู่ในลัง <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ต่ายน่าจะมีส่งรถ ไม่แน่ใจว่าของศรีสะเกษให้ไปส่งไหม โอ้แต่ว่าตรงเนี้ยพอได้อยู่นะ เนี่ย วิ่งเนี้ยพอได้อยู่ ไอ้ตัวเนี้ยพี่ต่ายก็ตัด โอ้ยทำไมยาวเร็วจังวะ เดี๋ยวไป ลดฮิวมิกแป๊บหนึ่งสารปรับสภาพดิน อันนี้มันเป็นฮิวมิกนะสารปรับสภาพดิน ไปดูในกลุ่มทุเรียนเกษตรอินทรีย์เขาบอกไม่รู้ใช้ได้จริงหรือไม่รู้นะ อันนี้ตอนแรกก็แตก ยอดแตกอะไรนะแต่ว่ามันก็จะงักไปนิดนึง โอ้ เห็นหญ้าแล้วหนักใจ แต่ว่าตอนเช้าก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้กินอะไรน่าจะเป็นกุ้งมั้งที่ย่างเมื่อคืน กุ้งเหลือ มะพร้าว อันนี้มีคนบอกว่าอุ๊ย อ๋อคิดไปเห็ด แต่มะพร้าวเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ต้องลาดเหมือนกันนะ น้ำในสระ ก็เติมนึงนะ ไอ้นี่จะเป็นกล้วยน้ำว้านะ นี่ ถ้ามันรอดก็รอดถ้าไม่รอดเราก็หาต้นใหม่มาปลูก นะเดี๋ยวพี่ต่ายรีบทำให้เสร็จก่อน ได้แว่นใหม่คือไหม <laughs> มันกันตาได้แต่มันอาจจะกันหัวล้านไม่ได้ <laughs> ก็ตัดไม่น่าจะตัดได้นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็น่าจะตกแล้วแหละ เหมือนเสียงฝนมาละ เมื่อกี้ก็ลืมไปเลยนะว่ามันมีสายยางอยู่ ก็คาดว่าจะตัดได้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่า ฝนฟ้ามาแล้วนะครับ เหมือนฝนจะตกอ่ะ แล้วฝั่งนู้นพ่อน้องนุ้ยก็มาแล้วนะ แกมาตัดหญ้าแกอีกแล้ว ตอนแรกคิดว่าพ่นยาแต่มาตัดหญ้าไอ้ตัดข้าว แล้วก็หญ้าในนา แล้วประเด็น <laughs> เฮ้ยเราแกตัดอย่างนี้แล้วข้าวมันจะเกิดยังไงมันเกิดทันครับอยู่เนี่ย โอ้แต่ว่าแกตัดได้เนียบวะ นี่ข้างๆโดยปกติแล้วก็ คือ สองนานี่คือผัดกันตัดไอ้ข้างๆเนี่ย ตอนพี่ต่ายเลี่ยมแถวนี้พี่ต่ายก็จะตัดด้านข้างด้วย อันนี้ต้นขนุนนะแม่ให้มา เพิ่งปลูก แต่ทุเรียนอันนี้เด้อแตกยอดดี นี่ ใบเปียบอันนี้ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะที่อยู่ชัยภูมินะต้นกระเจียวนี่อันนี้พี่โรจน์ให้มา FC จากลำตะเมนชัยนะครับนี่พี่โรจน์บอกให้ปลูกแซมต้นมะม่วง เหลือไผ่หวานไผ่หวานพี่ต่ายพักก่อนเพราะว่า ตอนเราขนมามันเฉาไง โอ้แต่ว่าต่างคนต่างมาตัดหญ้านะ อากาศมันดีอยู่ ครับเราบอกพ่อ ครับผม <laughs> อันนี้กล้วย ตายอันนี้ไอเดียวให้เพื่อน อันนี้พี่ต่ายย้ายต้นมันมานะ ไปขุดมาทั้งต้นแล้วก็ปลูกอย่างเงี้ยมันน่าจะรอดอยู่มั้ง แต่ปกติเวลากล้วยเนี่ยเขา เวลาเขาย้ายมาปลูกเนี่ยเขาตัดใบไหมครับ มาแล้วมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยว อันนี้น้ำจากสระนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายจะเก็บของแล้วก็ไปช่วยแม่แกย้ายของที่ตลาดก่อนก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงจะมาตัดต่อแหละนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวใครจะดูคลิปรถนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจัดให้ไปกันนะครับบ๊ายบาย